นี่คือเกม A E I O U เกมที่มีเงินรางวัล ยี่สิบ ล้านวอนไปเดิมพันสำหรับผู้ที่เข้าเส้นชัยคนสุดท้าย และใครที่ไม่ถึงเส้นชัย ภายในเวลาที่กำหนดจะต้องถูกกำจัดทิ้ง นี่คือผู้เล่นที่เข้าแข่งขันวันนี้ หมายเลข ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แฟฟิตดาว หมายเลข ศูนย์ศูนย์สี่ เดีย หมายเลข หนึ่งสองสาม อเบฟุตกอน หมายเลข สองสามหก น้องฟาเรีย และหมายเลขสุดท้าย สองสี่ห้าสี่ห้าหก ที่ซอฟีน เกม A E I O U ใครขยับคนนั้นจะต้องถูกกำจัดโดยปืนเลเซอร์นะครับ
ง่ายง่ายไก่ไก่กากาแค่นี้ใครๆก็ทำได้หมดอะเกมเด็กอนุบาลอย่า เกมเด็กอนุบาลอย่า งั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไป ไปเลย
ทุกคนพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ เดี๋ยว
เริ่มเกมได้ น้องฟาเรียขยับ น้องฟาเรียหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งโดนขจัดทิ้ง
ไม่เดินอ่ะ
หมายเลขศูนย์ศูนย์สี่โดนกำจัดทิ้ง
แม่ขยับ
อาเบขยับยิงเลย โอ้อาเบโดนกำจัดไปแล้ว
กำจัดมาสองคนแล้วจะทำไงดี
นั่นน่ะสิ เราต้องทำให้ได้ ไปกันเถอะ
ป๊าป๊าดีอะเรา
꽃이 피었 습니다.
นี่เราต้องรอดเพื่อเอาของขวัญไปให้อาแบเรารีบไปกันเถอะโอเค
หมายเลขสี่ห้าหกขยับโดนกำจัด
สรุปนะคะ วันนี้น้องพี่จะชนะค่ะ
ได้เงินรางวัลไปเท่าไหร่ครับผม
ได้เงินรางวัลห้าพันล้านวอนค่ะ
เอ้ยตอนแรกตกลงยี่สิบล้านวอนนะครับทำไมห้าพันล้านวอน อาแบนี่จะเอาเงินรางวัลเยอะจริงๆน้องพิดาวนะครับเก่งมากนะครับวันนี้ชนะ เกม A E I O U นะครับก็อย่าลืมนะครับ
กดติดตาม
กดไลค์กดแชร์
กด subscribe ให้กับช่อง
ฟีนฟาร์ แฟมิลี่
โอเคครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ